กระแสแรงที่สุด ผลลัพธ์ดีที่สุด ลูกค้าซื้อซ้ำมากที่สุด สอง ปี ยอดขายกว่า สองร้อย ล้านบาท กาแฟปรุงสำเร็จเพื่อสุขภาพ ตราแม่มดคอฟฟี่ สารอาหาร ยี่สิบสอง ชนิดในหนึ่งเดียว ด้วยเมล็ดกาแฟอาราบิก้าคั่วบดอย่างเต็มรสชาติ สารสกัดจากถั่งเช่า เก๋ากี้ ใบแปะก๊วย เห็ดหลินจือ และอื่นๆ อีกมากมาย เพลิดเพลินไปกับกาแฟแก้วโปรด รสชาติหอมนุ่มนวลและกลมกล่อมลงตัว ตอบโจทย์สำหรับคนรักสุขภาพ สัมผัสประสบการณ์รสชาติและยอดขายอันดับหนึ่ง ต้องกาแฟปรุงสำเร็จตราแม่มดคอฟฟี่เท่านั้น สินค้าเกรดพรีเมียม โดยแม่มดออนไลน์กรุ๊ป
ถ้าเราซื้อ ถ้าเราเอาซุ้มเล็กๆมาตั้ง
มันไม่เรียบไงพื้นมันไม่เรียบ
เราก็ตั้งไม่ได้ มันแพง
นึกออกปะ
มันไม่เรียบ
มันลำบาก แล้วถ้ามันเป็นขั้นบันไดแล้วข้างล่างเรียบอะตั้งข้างล่างได้เออ
ถ้าไม่งั้นเราก็ต้องยกระดับมันอะ ต้องเอาไม้ เอาไม้ มาตั้งแบบยกระดับ ไม่ได้ ถ้าเราเอาไม้มาตั้งแต่ก็ต้องไม้